เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Riot ไอ ดี เท่านั้น ใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ
โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมกับอีเวนต์ skin ใหม่นะครับผมที่สุดแห่งความเกลือนะครับผมซึ่งจะเกลือจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าวันนี้บอกเลยนะว่าผมไม่ใช่สุลต่านหรืออะไรนะผมจะไม่ได้ไม่ได้มาแบบว่าสุ่มเอาทุกอันแล้วก็จะมาสรุปไวคอยเพื่อว่ามันเท่าไหร่นะเพราะว่าผมก็มีงบจำกัดของผมนะเพราะผมไม่ค่อยอยากเติมเกมเยอะนะช่วงนี้ภาระหนี้สินเยอะนะครับผมก็เลยตั้งใจว่าจะมาสุ่มนะครับผมลองให้ได้สักหนึ่ง skin นะแล้วก็มาดูว่าเราจะเกลือหรือเปล่า คือมาตรฐานการวัดความเกลือของผมเนี่ยก็คือผมอยากได้ตัวของ skin คามิวนะครับผมในบรรดาสี่ skin เนี่ยผมอยากได้ตัวของคามิวนะครับผมส่วนตัวของยอนเนนี่ปล่อยไปนะระดับระดับ ultimate นะก็ปล่อยให้คนที่เขากระเป๋าตังค์หนาๆเล่นกันไปนะเพราะว่าผมไม่มีคนสนับสนุนนะครับผมก็ทำได้แค่นี้นะก็มาทำให้เพื่อนดูได้แค่นี้เนาะก็ถ้าผมนะครับผมสุ่มนะครับผมสิบห้า roll แล้วได้ตัวของคามิวจะถือว่าผมดวงดีนะครับแต่ถ้าเกิดผมสุ่มสิบห้า roll แล้วผมไม่ได้ตัวของคามิวผมก็จะหยุดเลยนะแล้วก็จะเอาเพียงแค่ skin ที่ผมสุ่มได้มาแค่นั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในคลิปนี้ผมจะสุ่มนะครับผมได้นะครับผมตัวของคามิวหรือเปล่าก็เดี๋ยวเราทำการนะครับผมเปิดไปที่ตัวของสิบ roll ไปเลยแล้วกันนะครับผมก็สิบ roll นะครับผมเราต้องทำการซื้อนะตัวของกุญแจก่อนนะ โอเคสิบ roll นะครับผมเมื่อกี้เขาบอกว่าใช้กุญแจทั้งหมดสิบดอกใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมทำการเปิดเลยแล้วกันนะสิบ roll นะครับผมอยู่ที่ห้าร้อยไวคอนะครับผมก็คือเราต้องใช้ไวคอในคลิปนี้รวมๆแล้วอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไวคอนะครับโอเคเปิดไปเลยห้าร้อยนะครับผมแรก อ่ะเราก็ได้มาแล้วนะครับผมสิบ roll นะเปิดได้นะครับผมห้าครั้งก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าการเปิดห้าครั้งแรกของเราจะเป็นยังไงนะครับผมหนึ่ง สอง สามลุย นะครับผม ดูสิว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ อือหือได้กลิ่นความเค็มนะครับผมอันนี้เป็นกล่องอะไรเนี่ย เลือกไอคอนที่แนะนำให้หีบนะครับในหีบอ๋อเป็นไอคอนเฮ้ยอันนี้ถือว่าผมชอบอยู่นะเพราะว่าผมเป็นพวกชอบสะสมไอคอนอยู่แล้วโอเคเรามาขนาดนี้แล้วนะครับผม คุณเปิดใช้งานส่วนลดพิเศษขอสนุกกับการสุ่มครั้งถัดไป โอเคครั้งถัดไปนะผมได้ เฮ้ย ผมได้ส่วนลด ผมได้ส่วนลดเพื่อนๆ เท่ากับว่าการสุ่มโลครั้งถัดไปน่ะ ผมจะใช้แค่เก้าดอก แค่เก้าดอกครับผม อุ้ยสมมติห้าทรงห้าสิบอะไร เราเอาเก้าดอกครับ โอเค ก็ถือว่าประหยัดเราไปนิดนึงนะ มา รอบที่สองครับผม สิบโล ไป เรามาดูกันครับผมว่ามีบอกว่าได้ skin มาบ้างไหมนะ มา อือหืออะไรมันจะเกลือเช่นนี้ โอเค เปิดใช้งานอีกแล้ว เพื่อนๆ เปิดใช้งานได้อีกแล้ว โอเคเก้าดอกไป ไป โอเคเก้าดอกเก้าดอก เก้าดอกนะสี่ร้อยห้าสิบไวคอครับผม มากับการสุ่มครั้งนี้นะ คือเราต้องได้ skin แล้วนะ มันการันตีนะครับผมในครั้งนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะเกลือหรือเปล่านะครับหนึ่งสองสามลุย ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นว่ะ คามิวมา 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 คามิว คามิว อ่ะ วารัสครับผม และผมได้ตัวของวารัสมา โอเค ได้ตัวของวารัสมานะครับผมเว้ยรอบนี้ก็ได้ของดีเยอะอยู่นะ แต่ก็ได้หีบด้วย โอเคครับ ก็ได้ส่วนลดกระจุยกระจายเลยนะ การันตี ในการันตี skin ในรอบถัดไปอีก ยี่สิบห้า โลโอ้มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมกลิ่นความเกลือเริ่มมาโอเค ทีนี้เรามีแต้มแรกนะครับผมอยู่ทั้งหมด สิบสอง แต้ม ก็อย่างที่บอกไปครับผมก็ไม่ได้ตัวของคามิวครับไม่เป็นไรนะ แต่ว่าได้ตัวของวารัสมานะครับผมเดี๋ยวดูซิว่าเรามีอะไรหน้าแรกบ้างนะครับ นี่เป็นอะไรเอ่ยเป็นไอคอนนะครับผมขยับได้ของตัวของ อ่าตัวของเว็กซ์นะครับ โอเค วารัสนะครับผมดูซิว่าเราเอามาแลกอะไรได้บ้าง ก็จะมีตัวของกรอบนะครับผมกรอบเนี่ยจะใช้นะครับผมอยู่ที่แปดนะครับผมแล้วก็ดูท่าโพส ท่าโพสตัวของวารัสก็ใช้ห้านะครับผมก็เท่ากับว่าเราจะขาดหนึ่งนะ ถ้าเกิดเราอยากได้ท่าโพสกับตัวของกรอบเนี่ยเราก็ต้อง อาจจะต้องเปิดอีกนะครับผมแต่ว่าเราพอแล้วครับผมกับความเกลือนี้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นตัวอะไรเยอะขนาดนั้นนะโอเค เดี๋ยวเราเอากรอบแล้วกันเนาะเพื่อให้มันเท่ๆนะครับผม โอเคเอาท่ากรอบให้กับตัวของวารัสไปแล้วก็ อันนี้เราต้องทำการเปิดนะครับผมเพื่อหามาอีกหนึ่งแต้มนะ ก็เก็บไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมผมจะไม่อยากไปสุ่มต่อแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองนะ แต่ว่า ห้าสิบ ดอกนะครับผมไอ้หนึ่งดอกเท่ากับห้าสิบไวคอ หรือว่าเราจะลองเปิดดูอีกสักดอกหนึ่งเผื่อจะได้ ดีไหม ไม่เอาเดี๋ยวไม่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 กิเลสเริ่มครอบงำไม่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 เดี๋ยว Fiddlesticks จะมาครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ได้ตัวของ skin วารัสมานะ เดี๋ยวเราไปดูตัวของโมเดล skin วารัสกัน ก็นี่ครับผม หน้าไอคอนนะ ถือถือว่าเป็น skin ที่ไม่ค่อยเกลือนะสำหรับผม แต่ว่าในบรรดาสี่ skin ทั้งหมดเนี่ยคือผมไม่เล่นตัวของไพ่ถ้าผมได้ไพ่นี่คือผมเกลือจริงลองมาก็จะเป็นตัวของสเวนแล้วก็จะเป็นตัวของวารัสแต่ที่เขาว่าดีใจสุดๆเลยถ้าได้ก็คงจะเป็นตัวของคามิลนะครับโอเคนี่ครับถ้าซูมเข้าไปก็จะประมาณนี้ โอเคแล้วก็ นะครับผมไปดูเดี๋ยวผมพาไปดูเอฟเฟกต์นะ โอเคครับผม skin ในเกมนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโมเดลเนี่ยท่าเดินนี่แบบนี้ อ่าก็เหมือน skin ปกติแต่ท่าเดินตัวของวารัสหลังค่อมๆหน่อยนะครับก็มาดูท่า warp กัน นี่ท่า warp ของตัวของวารัสนะครับผมประมาณนี้เลยนะ โอ้ท่า warp สวยอยู่นะครับผมนี่เป็นการแบบขี่หัวมังกรอะไรแบบนี้นะครับผมก็ถ้าวิ่งออกจากบ้านก็จะประมาณนี้ครับไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ
We all do.
ต่อมาครับผมมาดูที่การโจมตีปกติของตัววารัสกันนะมาดูการ auto attack นะครับผม นี่ประมาณนี้ อ่า stack stack ก็จะติดบนตัว dummy ประมาณนี้เลยนะครับผม stack skill สองนะถือว่าสวยอยู่นะครับผมแบบนี้เลย อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของ skill ที่หนึ่งกันนะครับผม Piercing Arrow นะนี่ชาร์จนี่ประมาณนี้นี่ชาร์จแบบชาร์จให้สุดก่อน อ่าประมาณนี้นะครับผมนี่ สวยนะตอนง้าง โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนยิงกัน ประมาณนี้ ปิ้วนะครับผม อ่าสวยนะ ตอนโดนศัตรูล่ะ นี่มันจะมีออร่าแบบพี่เป็นออร่าแบบมีสีอะไรที่ตัวศัตรูด้วยนะ นี่ อ่าสวยครับผม แล้วก็ skill ที่สองนะครับผมพอกดใช้ ดูสิ นี่อ๋อมันจะมีแบบว่าเป็นแบบมือติดไฟครับผมไฟมันลุกนะ นี่สวยสวยสวยแล้วก็พอตีใส่ศัตรูครับแปะ stack เอาไว้อ่าพอครบสาม stack ก็จะเป็นตัวของเหมือนเป็น ยันสีแดงนะครับผม แล้วก็กด Piercing Arrow ยิง หัวอืมก็จะมีเหมือนการระเบิดแดงๆขึ้นมานะครับโอเคแล้วก็พอกด skill สองแล้วยิง นี่ประมาณนี้ครับผมสวยนะ ก็ นี่เมื่อกี้ผมเห็นสังเกตได้ว่าตอนแบบว่าเรากด Piercing Arrow ง้างแบบนี้ใช่ป่ะอ่าอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แต่เพื่อนเราดูตอนผมกด skill สองนะแล้วกดง้างนี่เมื่อพอมือมันติดไฟอ่ะเพื่อนๆ skill นี้มันก็แบบมีไฟออร่าติดมาด้วยอ่ะโคตรสวย โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill ที่สามกัน นี่ นี่ก็ถือว่าสวยอยู่นะ อ่า สวยนะครับผมสำหรับ skin วารัส skin นี้นะครับ มาดูในส่วนของ skill ultimate วารัสกันนะครับผมก็เรียกเถาวัลย์ออกมานะครับผมรัดศัตรูแบบนี้ นี่แล้วก็เถาวัลย์ก็ค่อยๆกระจายไปโดนศัตรูตัวอื่นนะ อ่าสวยครับผม อืมสวยมาก นี่แบบนี้ครับผมแต่ว่า เอฟเฟกต์ของ ulti วารัสเนี่ย มันดูจืดชืดนะถ้าเทียบกับ skill อื่นๆนะครับผมแต่ว่ามันมาดูอลังการตอนเวลาแบบมันลากไปล็อกตัวอื่นอ่ะมันถาวันมันไหลไปโดนตัวอื่นๆอ่ะเพื่อนๆสังเกตดู ปุ้มนะครับผมดู เนี่ยมันมาอลังการตอนนี้แหละ แบบอื่นนี่คือ skill อื่นนี่ผมเฉยๆไอ้ skill ulti ผมเฉยๆแต่ว่าที่ชอบที่สุดเลยคือตอนกด Piercing Arrow ค้างไว้คู่กับ skill สองนะแบบเนี้ย เนี่ยอืมมันมีออร่าไฟติดที่มืออ่ะ โอ้โหโคตรดุดันครับ เนี่ยสวยเวอร์ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ของวารัสนะครับผมเป็น skin ที่สวยมากๆนะก็ไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะมาทำคลิปให้เพื่อนดูนะช่วงนี้มีคนขอคลิปตัวของวารัสมาพอดีนะก็เดี๋ยวใช้ skin นี้ทำการรีวิวไปเลยนะครับผม ก็ตัวของ skin วารัสนะครับผมมันมี skin อีกแบบหนึ่งก็คือระดับเม็ดส้มนะครับผมที่ต้องใช้ gem แรกนะนี่ รูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะเท่กว่านะ แต่ว่านั้นก็จะเพิ่มความเกลือเข้าไปอีกนะซึ่งผมไม่เอาแน่นอนนะเพราะไม่ใช่ตัว main นะครับผม โอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวนี้ก็สนับสนุนผมได้นะครับผมในการกด Super Thanks นะหรือ ปาแบบว่าเปย์ skin ให้ก็ได้หรืออะไรอย่างนี้นะผมจะได้มีเงินมาทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆนะเรามีบางคนแบบว่าขอมาแต่ว่าผม ไม่ได้มีกำลังทรัพย์ขนาดนั้นนะก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ทำให้เพื่อนดูนะครับวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย